สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเจอกันในคลิปที่สองนะครับผมคลิปนี้พบกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่สามนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วยังไงค่อยตามนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับผมเมื่อวานนี้เนาะเดี๋ยวไปดูเมื่อวานนี้ก่อน เมื่อวานนะครับผมให้สองกับเจ็ดไปนะครับพี่ๆมาแค่ รอบเดียวเนาะรอบเดียวมาสองรอบเนาะเลขวิ่งนี่มาสองรอบนะครับสายรูดนี่มารอบเดียวนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้มาน้อยมากเลยนะครับ อืมมาสองรอบเนาะสายรูด สายรูดนี่มาอยู่นะครับแต่ว่าตัวเจาะมาแค่รอบเดียว เมื่อวานนะครับผมให้วิ่งสองรูดเจ็ดนะครับเฉพาะกิจศูนย์ สาม สี่กับสอง เจ็ดนะครับของเราในรอบแรกนะครับมาทั้งสองตัวเด่นเลยนะครับสอง เจ็ดนะครับพี่ๆเข้าไปตรงๆเลยนะครับ ส่วนนะครับในรอบพิเศษสี่ ห้า สองกับศูนย์ ห้านะครับของเรา นะครับสี่ ห้า สองใครเอาสองไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สอง ห้า ห้า สองนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับผมเก้า สาม เจ็ดสาม ห้านะครับในรอบนี้ ใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เจ็ดสามนะครับตัวเจาะไม่มีเนาะมาสายรูดนะครับ วี ไอ พี นะครับผมหก สาม เจ็ดกับ หก ศูนย์นะครับผมในรอบนี้ก็ใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม เจ็ดนะครับเพราะว่าแนวทางออกตัวเดิมนะครับผม ก็ยินดีกับสายรูดด้วยนะครับก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้านนะครับเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสำหรับเพื่อนๆใหม่เนาะที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับ ในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับพี่ๆถือว่าชื่นชอบอยู่นะครับเนาะท่านใด ท่านใดชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้แตกสามตัวก็แล้วกันวันนี้ ผมให้ไปที่เลขเจ็ด เลขสาม เลขหก เลขสี่นะครับเลขเก้านะครับพี่ๆแล้วก็เลขสอง นะครับหก สี่ เจ็ด เก้า สาม สองนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับในโค้งสุดท้ายสายวิ่งผมให้ไปที่เลขสาม สายรูดให้ไปที่เลขหกนะครับ สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม เก้านะครับ หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก เก้านะครับ สามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่หก สาม สอง สาม หก เก้านะครับผม นี่เลย หกเก้า สามสองนะครับแล้วก็ สามเจ็ดนะครับเมื่อวานนี้ออกสองรอบวันนี้ก็ไม่แน่นะครับพี่ แนวทางเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ หกสี่นะครับผม นี่เลยนะครับ ใครไม่ชอบแต่ผมประกบคู่ให้นะครับจับวินที่เลขตารางได้เลยนะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะครับสลับแนวทางเนาะในโค้งสุดท้ายนะครับวิ่งสามรูดหกนะครับท่านใดที่ชอบลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอให้มาเด้งๆปังๆทั้งสี่รอบก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมเข้ามารับชมคลิปแนวทางทุกๆคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ